นี่รีบแล้วนะคือทั้งหมดทั้งปวงคุยมาตั้งแต่ก่อนท้องนะ
อ่า โอ้จริงเหรอ
ส่วนจริงเป็นปีปีกว่าค่ะใช่
โอ้ แสดงว่าขับเคี่ยวมานานมากเหมือนกันตัวนี้เพราะว่าอยากให้ออกมาดีที่สุดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเรามาคุยกันเลยดีกว่าเมื่อกี้พี่เป้เกริ่นไว้ละ Whip Skin กับ Skin X พอมารวมชื่อหน้ามันลงตัวมากเลยเนาะเป็น Whip Skin X มันดูดีมากเลยอ่ะ
ใช่ คือตอนแรกก็ จากความร่วมมือก่อนนะคะ คือด้วยความที่จุ๋ยกับพุทธเนี่ยเป็น ลูกค้าแล้วก็คนไข้ที่โรงพยาบาลสมิติเวช
ครับ อ่า
แล้วก็ได้เจอคุยกับคุณหมอนะคะ Skin X เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่คำปรึกษาเรื่องผิวหนังโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
จากโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศไทยนะคะ ในการที่จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาปรึกษาในแอปพลิเคชัน และนี้เราก็ได้มาคุยกับคุณหมอค่ะว่าเราอยากจะร่วมมือกันทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วย ในการคิดค้นสูตร ช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสูตรของสกินแคร์ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่า
ดังนั้นก็คือเหมือนมีการแบบคุยกันมาก่อนนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบ ได้คุยกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องผิวพรรณ
อืม
ผิวหนังสามารถบ่งบอกได้หมดเลย
อ่า
ว่าแบบครีมตัวนี้เนี่ย <laughs> ช่วยในเรื่องของผิวที่บอบบางแล้วก็ช่วยในเรื่องของเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง
อ่า
คำว่า skin barrier นะคะ จริงๆ
ครับ
ก็มีหลายๆคนคุ้นเคยกับคำนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะเดอมาก็ให้
ตอนนี้คุณลูกอยากจะตอบแทนคุณแม่แล้วฮะ
เหมือนลักษณะคำจำกัดความที่เกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเวชสำอางหมอหน่อยใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่
ใช่ใช่โอ้เก่งจังลูก
ใช่ ใช่หนูอย่าอมไม้นะลูกอย่าอมไม้นะคะเดี๋ยวช็อตนะ
ไอ้ลูกเก่งจังลูก ครับ มีคำถามถามเลยครับ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างฮะ Whip Skin X ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างครับ ถามเลยว่าช่วยอะไรได้บ้างครับ
อะไรครับมาช่วยหม่ามีหรือว่ามาช่วยให้หม่ามีลืมว่าหม่ามีจะต้องตอบว่าอะไรนะลูกนะ
เอาไอ้ตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเลย
จริงๆครีมตัวนี้
<laughs> อ๋อมีสคริปต์มีสคริปต์
หม่ามีดูนะหม่ามีดูนะ คือจริงๆตัวนี้เนี่ยเราคุยกับคุณหมอมาว่าคุณหมอคะจุ๋ยอยากแบบแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าจริงๆเนี่ยจุ๋ยเป็นคนแพ้ยากมากแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งจุ๋ยก็ทดลองครีมในท้องตลาดนี่แหละ
ครับ
หลายๆแบรนด์ที่แบบว่าเขาทำครีมใหม่ๆเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดมันไปถึงไหนแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ทดลองพอทดลองแล้วเนี่ยค่ะหน้าจุ๋ยเห่อบวมแบบ
อ๋อ
จริง
อ่า
บวมเป็นแบบบวมแบบไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็หน้าสากเลยอะค่ะแล้วก็แสบมาก
ครับ
แล้วก็ไปหาคุณหมอผิวหนังที่สมิติเวชนี่แหละคุณหมอก็บอกว่าจุ๋ยน่าจะแพ้แบบ อนุพันธ์ตัวหนึ่งที่อยู่ในครีมตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกโหหนูเป็นคนแพ้ยากมากเลยนะคะแต่วันหนึ่งคนที่แพ้ยากแบบหนูที่ไม่เคยแพ้อะไรเลยอะพี่เป้ก็สามารถแพ้ได้
เออ
แสดงว่าณตอนนั้นน่ะพวกแบบชั้นผิวของเราหรือเกราะป้องกันผิวของเราหรือวิธีการนอนพักผ่อนของเราเนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรง ดังนั้นพอเจอสารอะไรที่อยู่ๆแบบไม่เคยเป็นคนแพ้ครีมเลยกลับมาแพ้ได้โดยจะต้องตอนนั้นนะต้องใช้แบบสเตียรอยด์ทาเลยนะ
อืม อืม ครับ
เพื่อให้มันหายเร็วอะค่ะแต่ตอนนั้นนะยังไม่ท้องกำลังแบบวางแผนแล้วว่าอยากจะท้องคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันว่าในท้องตลาดตอนนี้มันมีครีมกระแสเอยครีมที่ไม่ได้มาตรฐานเอยแล้วมันขายกันแบบว่าเปิดกว้างออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วก็คือคนแพ้กันเยอะแล้วก็เหมือนแบบอยากที่จะขาวใส อยากจะกระจ่างใสแล้วก็พอไปใช้ครีมตัวแรงๆก็จะทำให้เหมือนแบบผิวเนี่ยมันมีอาการแพ้ติดสารได้อะไรเงี้ยค่ะเลยอยากที่จะเหมือน คุยกันว่าเราควรที่จะแบบว่าให้คนตระหนักถึงการทำให้ผิวของเราแข็งแรง คือเรากินข้าวอาหารครบห้าหมู่น้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคือแข็งแรงจากภายในแล้วแต่ภายนอกผิวเราก็ต้องแข็งแรงใช่ค่ะก็เลยมาเป็นที่มาของชื่อที่พี่เป้บอกนี่แหละ
มันต้องแข็งแรงด้วย
Derma Skin Barrier Soothing Cream
ครับนะฮะทีนี้มันก็ต้องช่วยให้ผิวแข็งแรงแหละทีนี้โดยคนประเภทไหนยังไงเป็นเกี่ยวกับวัยด้วยไหมว่าเหมาะที่จะใช้สิ่งนี้
ค่ะ อันนี้คุยกับคุณหมอเลยนะว่าจริงๆแล้วว่าอยากให้ใช้ตั้งแต่แบบเหมือนผิวเด็กแบบสัมผัสได้อะเด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรออ๋อ
เด็กเล็กๆสัมผัสได้คุณแม่ตั้งครรภ์แบบนี้สัมผัสได้คือใช้ได้แล้วก็ได้ทุก
ก็สัมได้
gen คือไม่ว่าจะเป็น
อ่า
gen แบบ C gen X gen Y
ครับ
หรือจะเป็นพี่เป้ gen เลยนะ
เบบี้บูม
แหมย้ำพลาดไม่ได้เลยนะเนี่ยเจนนี้
ไม่หรอกพี่เป้ไม่ถึง baby boom พี่เป้อาจจะ
ไม่ถึง
X ต้นๆ
โอ้โห เอ๊ะก็ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จริงๆได้ทุก gen ค่ะเพราะว่า
ครับ
คือจริงๆแล้วว่าจุ๋ยอะเป็นคนที่ใช้ครีมมาตั้งแต่แบบมัธยมนะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะอยู่ที่โคราชแล้วพอมันเกิดแบบหน้าหนาวอะตอนนั้นมันหนาวเวลาหนาวหนาวจัดแห้งเราก็ต้องใช้อะไรที่มันแบบว่าบำรุงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แห้งใช่ไหม เออ ครับ
ดังนั้นอะจริงๆแล้วว่าสกินแคร์สามารถเริ่มได้ตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยหรือแม้แต่เด็กที่แบบว่าอาจจะเจอแบบมลภาวะหรือว่าอาจจะเจอพวกอากาศที่มันแห้งก็สามารถจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะท่านผู้บริหารฮะอยากถามถึงส่วนผสมสักนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับสารสกัดฮะ
คือสารสกัดของเรานะคะที่เด่นๆเลยนะคะขอพูดสัก3อันแล้วกันเนาะ
ได้เลยจ้ะ
ก็คือเป็น
ครับ
ectoin ค่ะ ectoin เนี่ยก็คือจะเป็นสารสกัดที่มาจากทะเลสาบเดดซีคือสารสกัดตัวนี้ค่ะเขาเป็นอารมณ์แบบแบคทีเรียใช่ไหมคะคุณหมอจะอารมณ์แบบประมาณนั้นสกัดมาจากประมาณนั้นแล้วคือตัวนี้ค่ะพี่เป้ขนาดในทะเลสาบเดดซีที่แบบมันแบบความเข้มข้นสูงอ่ะเขายังอยู่รอด
ครับ อ่า
แล้วเขาก็มีเหมือนแบบ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปกป้องมลภาวะต่างๆ PM 2.5 ก็ได้นะคะแสงแดดแสง UV Blue Light ก็ได้ ดังนั้นตัวนี้มันเหมาะมากๆ ที่จะมาช่วยเสริมเกราะป้องกันของชั้นผิวของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี ceramide 3 ฟอร์มนะคะ แล้วก็ไฮยา
ยาลูรอน
8โมเลกุลอีกนะคะ
อ่า
คือใส่เต็มๆเลยสำหรับเรื่องของความเก็บกักความชุ่มชื้น
ครับ
ก็คือช่วยในเรื่องของเกราะป้องกันผิวได้ด้วยค่ะ
นะประมาณนี้นะครับทีนี้นะฮะก็ใครที่อยากจะผิวแข็งแรงนะครับก็จะต้องดูแล
ค่ะ
skin barrier ถูกไหมฮะ
มันมีอย่างนี้ ผิวดี reset ใหม่ได้
อ่า
แล้วก็แบบ your skin your reset อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าแบรนด์คิดมาว่าแบบคืออยากให้ทุกคนแบบว่าไม่ว่าผิวเราอะไปเจออะไรมาไปเจอแบบสารที่ไม่ดีครีมที่มันแบบว่าทำให้เราแบบเป็นคนผิวบางไปเลย เป็นคนที่แพ้ง่าย เป็นคนที่แห้งขุย เป็นผิวแดงๆแสบๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอย่าแบบยอมแพ้ เราต้องหาวิธีการรักษาดูแลผิวหน้าของเราให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าผิวดีเนี่ยเริ่มต้นมาจากผิวที่แข็งแรง
ครับ
สำหรับเรานะเราก็จะให้คุณค่าตรงนี้อะไรอย่างนี้
มีคำถามฮะหนูอยากได้อะไรลูก
รู้สึกว่าลูกเราเนี่ย
ฮะ
ชอบคนเยอะ
แล้วก็ชอบใหม่มาก
แล้วก็ขึ้นเวทีได้ด้วย
พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมทุกอย่างในวงการเราเลย
ครับแล้วประเด็นคือฝากบอกทีมงานว่าช่วยดับไมค์ลูกให้ที เขาก็ดับให้นะฮะปรากฏว่าไมค์ไม่ดังก็มาขอไมค์ป๊าป๊านะฮะ
เปลี่ยน เปลี่ยนไมค์เลย
ครับไมค์หนูดังยังลูก ดังยัง
ฟังเสียงตัวเองสิ
ไม่ดัง
ดังไหมครับ
อันนี้ดัง
ดัง อยากดังอีกไหม
ไม่ดัง
ดังยัง
อันนี้ยังไม่ดัง
ยังไม่ดัง น้องได้ยินเสียงตัวเองยังครับ ยังอ่ะน้องเอาผู้ใส่ไมค์สิครับดังยังไหนลองสิ
ดังแล้ว
โอเค ดังแล้วเนาะโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้มามีทำงานต่อก่อนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวน้องค่อยร้องเพลงเดี๋ยวมีช่วงให้น้องร้องเพลงเต็มที่เลยนะ
โอเคนะ
โอเค น้องตั้งใจฟังหมอมีก่อน
โอเคนะลูกนะ
นั้นลูก
อะไรนะ
นั้นลูก
โอเคนะลูก
โอเค
ลูก
โอเค
ตกลงเป็นลูกแล้วนี่เป็นลูกแล้วนะลูก
เป็นลูกเป็นลูก
โอเค
โอเค
ตอนนี้จะไปที่เรื่องของ skin barrier กันนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอ นะครับขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วย
ใช่ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องผิวเรื่องลึกๆอะไรอย่างเงี้ยจุ๋ยคิดว่าคุณหมอน่าจะอธิบายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนที่อยู่ในงาน
ครับ
ว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องดูแลชั้นผิวของเราเกราะป้องกันผิวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เนาะ
โอเค
เชิญไหมคุณพ่อเชิญไหม
อ่ะ ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะฮะถึงความเข้มข้นนะครับเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับเป็นกูรูให้คำปรึกษานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนะครับที่จะมา ช่วยนะครับไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณให้เราแบบเจาะลึกเลยนะฮะโอกาสนี้นะครับเราขอเรียนเชิญนะครับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรงนะครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับดร.นายแพทย์สาโรจน์สุวรรณสุทธินะครับหรือว่าคุณหมอพลา
หมอพลังครับขอเรียนเชิญครับ คุณหมอพลังนี่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะฮะจาก Skin X นะครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณหมอพลังสวัสดีครับ
โดนโดน
คุณแม่คุณลูกอยู่เนี่ยนะฮะสายตาทุกสายตามองแต่คุณลูกเลยนะฮะ
คือลูกลูกดิฉันติดพ่อมากค่ะ
นี่ไม่ไปไหนแล้วฮะจะอยู่กับคุณพ่อแล้วฮะ
งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงคุณหมอพลังสวัสดีครับกราบขออภัยฮะ
ครับ โอเค เดี๋ยวคุยรายละเอียดลึกๆหน่อยเนาะคุณหมอเนาะนะฮะก็คือในฐานะนะฮะที่หลายๆคนคงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามาร่วมงานกับทางวิปสกินได้อย่างไรแล้วจะมาแบบพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์อะไรใดๆอย่างเนี้ย มันเกิดไอเดียอะไรเกิดขึ้นมาถึงได้มาร่วมมือกันฮะ
คือจริงๆแล้ว Skin X เนี่ยก็คือโดย พี่ผิงครับอาจารย์ธิดาการ
คุณหมอไมค์ใกล้ใกล้นิดนึงก็ได้ครับ
พี่ผิงอาจารย์ธิดาการก็ได้คุยกับคุณจุ๋ยมาตลอดในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ทาง Skin X เราเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจอย่างมากนะครับว่าที่แบรนด์ของไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับ ความ รู้ทางการแพทย์ให้ความสำคัญกับการเลือก ingredient ที่ดีที่ไม่ให้มีผิวแพ้ง่ายไม่มีพาราเบนไม่มีพาราเบนต่างๆรวมถึงให้ความสำคัญกับการทดสอบทางผิวหนังว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
จริง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าดีใจนะครับที่เห็นแบรนด์ไทยเนี่ยให้ความสำคัญในส่วนนี้
โอ้ดีจังเลยนะครับเพราะว่าก็เลยมาว่าตอนนี้นะครับหลายคนที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอเองเนี่ยนะครับมีเรื่องราวของปัญหาผิว แต่คุณหลานร้องแล้วเป็นปัญหาผิวด้านไหนประเภทไหนกันบ้างเพราะแต่ละคนแต่ละเจนผมว่าปัญหาผิวคงแตกต่างกัน